อ่าเด็กๆครับ อ่าตอนนี้เราตื่นกันเร็วนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน มีเพื่อนของเราเป็นวันคล้ายวันเกิด ใครเอ่ยยกมือสิ เออน้องพีมวันนี้น้องพีมมีขนมมาแจกเพื่อนๆด้วย แล้วก็มีเค้กมาเป่าด้วยอ่ะน้องน้องพรีมมานี่เร็วมานั่งที่เก้าอี้ตรงนี้เลย เจ้าของวันเกิดนะครับ โอเคอ่ะ เพื่อนๆที่อยู่ห่างๆนะก็เถิบเข้ามา ล้อมโต๊ะใกล้ๆเลยล้อมโต๊ะใกล้ๆเลยเข้ามาเลยครับ เข้ามาใกล้ๆน้องพรีม เข้ามาเลยเข้ามาเลย เอาละทุกคนปิดตาไว้ปิดตาไว้ ขนมเค้กมาแล้ว
แกงหวัดดีกว่า
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ นี่นี่ทุกคนดู เงียบไว้เงียบไว้ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเปิดนะ อย่าเพิ่งเปิดนะ ดูซิว่าขนมเค้กจะสวยแค่ไหน อืมแทนแทนแทนเดี๋ยวพึ่งนะอย่าพึ่งนะ แทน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  แทนแทนเอาดูได้แล้ว ว้าวครับอ่ะ
พี่ของกินด้วยดิ
เด็กๆพร้อมยัง พร้อมแล้ว คุณครูมีเทียนรูปหัวใจ Happy Birthday เดี๋ยวครูจะปักตรงนี้นะ เอาละปักตรงนี้ปึ๊ด อ่ะเดี๋ยวครูประสนขอเอาอันนี้ออกก่อน
อันนี้ป้าซื้อให้พี ป้าซื้อให้พี
ป้าซื้อให้เหรอ
ใช่
อ่ะอันนี้จะได้สวยๆทุกคนดู
พีมันของกินด้วยนะบ้านน้ำพีเหรอ
ทุกคนดู
ว้าว
ว้าวสวยไหมสวยไหม
สวย
เอาละพวกเราเดี๋ยวมาร้องเพลง Happy Birthday ให้น้องพรีมกันนะอ่ะเดี๋ยวครูประสนขอไปปิดไฟก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาจุด
บ้าบอบ้าบอบ้าบอ
เทียน ว้าว
โอ้ my god โอ้ my god
เตรียมตัว
โอ้ my god
นี่เทียนรูปหัวใจ
น่ารัก มันร้อนไหม
ไม่ร้อนไม่ร้อนเราต้องระวัง โอเค
ว่าเดี๋ยวมันระเบิดพัง
สวยสวยสวยอย่าเพิ่งร้องนะ
คงจะพังแน่
เออ เดี๋ยวเฮ้ยไม่มีใครเป่านะอย่าให้น้องพิมพ์เป่าคนเดียวนะทุกคนร้องเพลงอย่างเดียวอ้าว Happy Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาทุกคนฟังเอาน้องพรีมพนมมือเดี๋ยวคุณครูจะอวยพรนะครับทุกคนไม่ต้องพนมมือ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องพรีมนะคุณครูขออวยพรให้น้องพรีมมีความสุขมากๆนะครับสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีนะครับ
โอ้ทำไมทำไมไฟ มันขึ้นมาได้อะ ทำไมมันขึ้นมาได้ อะ ได้อยู่แล้วมันใช้กับไฟแช็ก
อ่าให้น้องพรีมเป่านะคนอื่นไม่ต้องเป่านะครับ
ทำไม
โอเคตบมือทุกคน เปิดไฟปั๊บปั๊บปั๊บเลย
ไม่เลยกินอันนี้
เอาเดี๋ยวครูประสนหั่นให้นะ
งำงำงำ
อันนี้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 กินได้ไหม
งำงำงำ
กินไม่ได้ไม่ต้อง
อันนี้ต้องกินอันนี้สีแดงแดงแดงอ่ะ
หั่นออก อันนี้ กินไม่ได้
อันนี้อยากกินสีแดงแดง
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ลูกอมเดี๋ยวค่อยแกะนี่
หนูอยากกินสีแดงแดง
สีแดงๆเนี่ยเหรอ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวครูตักให้เดี๋ยวครูตักให้ โอเค ว้าวเดี๋ยวคุณครูแบ่งให้นะอันนี้วางไว้นี่ก่อนลูก
คืออะไรอ่ะ
มันคือม้าของอ่า
เอาปีได้เลย อะอะไร
อุ้ยมีสายรุ้งด้วย มีสายรุ้งด้วย
ฉันรู้กินไม่ได้
ไม่ได้
ดูดิดูดิ
โอ้โหนี่น้องพรีมน้องพรีมโอ้ยผ่าออกมาโอ้ข้างในเป็นช็อกโกแลตด้วยเด็กๆโอ้โห อ่ะเดี๋ยวได้กินทุกคนเดี๋ยวได้กินทุกคน อ้าวอันนี้อันนี้ให้ ให้น้องพรีมน้องพรีมยกไปให้โต๊ะนู้นก่อนอ่าวางไว้เด็กๆเดี๋ยวเด็กๆอย่าเพิ่งกินนะเดี๋ยวรอเพื่อนอีกสามกลุ่มก่อนกลุ่มที่สองมาแล้ว โอ้เยี่ยมเลยเดี๋ยวค่อยกินนะที่สี่แล้วโต๊ะที่สี่แล้วเอาวางตรงกลางเลยลูกเดี๋ยวกินด้วยกันนะ พร้อมแล้ว ลงมือรับประทานเค้กได้เลยเอาลงมือได้เลยลูกน้องน้องแก๊ปอร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูกแบ่งกันกินนะ
อร่อย
เออกินเลยครับ อ่ะกินเลยนะครับ
คนเดียวกินเนี่ยเพื่อนป่า
เด็กๆวันนี้นะครับนอกจากขนมเค้กที่เด็กๆรับประทานแล้ว วันเกิดของน้องอะไรลูก น้องพรีมวันนี้น้องพรีมนะยังมีขนมมาแจกเพื่อนๆเอากลับไปกินที่บ้านด้วยเด็กๆอยากกินไหม อ่าอยากกินนี่เดี๋ยวคุณครูให้ดูว่า คุณแม่น้องพรีมเตรียมอะไรมาให้ นี่โอ้โหเต็มตะกร้าเลยใช่ไหมนี่มีนมเปรี้ยวด้วยมีขนมด้วยเดี๋ยวให้ไปทั้งห่อนี้เลยนะใช่ไหมลูกเนี่ยแจกให้ทุกคนเลยเดี๋ยวเด็กๆเอาใส่กระเป๋ากลับบ้านนะ อ่าเอาไปกินข้างล่างก็ได้นะครับอ่ะไปลูกไปใส่รองเท้าเลยครับเออ ครับออกไปใส่รองเท้าเอาขนมใส่เอานี่เพื่อนนี้ให้ อ่า เอาสีเขียวยืนขึ้นเลยสีเขียวตามมาอ่าสีเขียวตามมาเลยครับ เออเอาสีชมพูไปต่อหลังสีเขียวเลยแจกให้เพื่อนเลยลูกนี่ เอาสีสีเหลืองไปต่อหลังเลยลูกสีเหลือง เอออ่ะสีเหลืองมาเลย วันนี้น้องพรีมแจกขนมนะวันเกิดนะ ว้าวมีขนมเยอะแยะเลย